สวัสดีครับ ถ้าเอ่ยชื่อรถยนต์จากจีนอย่างแบรนด์ฉางอันนะครับ ในประเทศไทยหลายคนคงรู้จักกันดีนะครับ โดยเฉพาะดีพอลรถยนต์ไฟฟ้านั่นเอง แต่ว่าในประเทศจีนนะครับ ฉางอันเนี่ยเขาบอกว่ากำลังจะเปิดตัวรถ SUV crossover ไฟฟ้า ซึ่งมีชื่อว่า Qiyuan E07 อันนี้ถ้าเกิดออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะเปิดตัวในงานปักกิ่งออโต้โชว์ปี 2024 ปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ ซึ่งเจ้า E07 คันนี้จะมีชื่อรหัสภายในว่า CD701 และก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของซีรีส์ Changan Qiyuan E0 และ Changan Qiyuan E07 คันนี้นะครับจัดอยู่ในตำแหน่งรถยนต์ crossover ไฟฟ้าขนาดกลางถึงใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถใช้เป็นรถ SUV และก็รถกระบะได้ และก็สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม SDA ของฉางอันนั่นเอง มีขนาดความยาว 5,045 มิลลิเมตร กว้าง 1,996 มิลลิเมตร สูง 1,640 มิลลิเมตร ความสูงเนี่ยตั้งแต่ 1,640 มิลลิเมตร ไล่ไปจนถึง 1,665 1,695 มิลลิเมตร และก็มีระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,120 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มี 5 ที่นั่ง ส่วนมอเตอร์นะครับที่ใช้ขับเคลื่อนรถคันนี้จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ เริ่มแรกก็จะเป็นมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 252 กิโลวัตต์ มีความเร็วสูงสุดที่ทำได้ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าจะมีกำลังอยู่ที่ 188 กิโลวัตต์ ส่วนมอเตอร์ด้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 252 กิโลวัตต์ ความเร็วสูงสุดนะครับในระบบขับเคลื่อน 4 ล้อจะอยู่ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็คงจะหมายถึงในรุ่นของมอเตอร์คู่นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าในซีรีส์ของ Changan Qiyuan E07 คันนี้จะมาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมแบบไตรภาคนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของแบตเตอรี่เป็นอย่างใดสำหรับ Changan Qiyuan E07 คันนี้นะครับ เมื่อเราทุกคนมองดูดีๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้างหรือว่าทางด้านหลังเนี่ย เราจะเห็นว่ามันคล้ายกับรถกระบะใช่ไหมแน่นอนครับ เขาตั้งใจออกแบบมาให้มันเป็นรถ SUV ซึ่งแบบใช้งานเป็นแบบรถกระบะก็ได้นะฮะ แล้วก็มือจับประตูของรถคันนี้นะครับ เขาบอกว่ามันจะปิดเรียบสนิทแนบไปกับประตูรถเลย ซึ่งก็ถือว่าดีนะ มันไม่มีอะไรยื่นออกมาให้ดูเกะกะตาเหมือนกัน ส่วนหลังคาของรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบหลังคาที่มันจะ slope ลงมาตั้งแต่เสา C นะครับ slope ลงมาจนถึงทางด้านท้ายรถเลย ข้างบนนะครับก็จะมี rack หลังคาสีดำนะครับ ส่วนภายในไอ้ตรงสัมภาระท้ายด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีกล่องใส่ของทางด้านข้างนะฮะอยู่ทางด้านข้างนะคุณเห็นตามรูปนี้ไหมแล้วก็มีที่ด้านหลังด้วย ส่วนล้อจะเป็นล้อขอบ 5 ก้านนะครับ ขนาด 20 แล้วก็ 21 นิ้ว แล้วก็ภายในเนี่ยต้องบอกว่าสุดเจ๋งเลยนะครับ ก็จะมีหน้าจอควบคุมส่วนกลางแบบลอยขนาดใหญ่นะครับ อยู่ตรงกลาง พวงมาลัยก็จะเป็นรูปตัวดี ส่วนหน้าจอความบันเทิงบนเพดานเนี่ย แล้วก็แผงหน้าปัดเนี่ยจะเป็นแบบเดิมถูกแทนที่ด้วย AR HUD นอกจากนี้ก็ยังมีที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายตรงคอนโซลกลางนะฮะ ส่วนเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยก็สามารถพับลงเป็นเบาะนั่งด้านหลังได้อีกด้วยนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของ Changan Qiyuan E07 คันนี้นะครับ นับว่าทำออกมาได้ดีเหลือเกินนะสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ SUV กึ่งรถกระบะนะฮะ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ตรงช่วงสัมภาระท้ายนี่ก็มีพื้นที่เยอะเหมือนกันนะ เรียกได้ว่าออกแบบมาคงจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับสำหรับรถ SUV กึ่งรถกระบะคันนี้นะครับ แต่ดูแล้วฮะระหว่างเสาซีนะครับ เห็นมาบนหลังคามันจะลากลงมาถึงท้ายรถ ผมว่าคนที่นั่งทางด้านตอนหลังเนี่ยอาจจะอึดอัดหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับคนตัวสูงหรือว่าภายในรถมันอาจจะโป่งนะ แต่ดูในรูปนี้นะครับดูเหมือนว่ามันจะเหมือนแบบไอ้คานตรงเสาซีบนหลังคาเนี่ยมันเหมือนจะแบบใกล้ชิดกับพนักพิงศีรษะมากเกินไปหรือเปล่า และไอ้ด้านหลังรถที่มันเปิดมาได้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นกระจกหรือว่าเป็นอะไรนะ เวลามันโดนแสงแดดเนี่ยมันจะร้อนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ